นี่ทุกคน ดู โอ้ พรีเมียมใจเย็นลูก เห็นไหมฮะ ว้าว นี่ ตัวนี้เสียงกลางไปใหญ่นะครับทุกคน จะว่าใหญ่ก็ ถ้าคนชอบ เสียงใหญ่ก็จะว่าประมาณเล็กนะครับผมประมาณกลางนะฮะนั่นแหละประมาณเสียงกลางๆไปใหญ่นะครับผมอยู่ในป่ามันก็เสียงประมาณนี้แหละครับผม มาแล้วนะครับผมสำหรับพรีเมียม ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบในเกมกีฬาการต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านครับ เจอกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับผม วิม่วนไง่กรุ๊บนะฮะก็ วันนี้พาทุกท่านมาต่อนกเขาใหญ่ยังป่าภูเขาเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าภูเขาที่แบบว่าป่ายูคานะครับผมแล้วก็มีป่าภูเขาล้อมรอบนะครับซึ่ง ตอนนี้ผมมาถึงหมายก็สายมากๆแล้วนะครับผมวันนี้ก็เป็นเจ้า พรีเมียมแล้วก็ไดเกียวนะครับ คู่หูตะลุยป่านะครับผม มา ไล่ล่านะครับผมเก็บเกี่ยวประสบการณ์ใน ป่าภูเขานะครับ มาถึงหมายก็นกเยอะนะครับผมหมายนี้ก็ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งว่าจะมีตัวเข้าตีหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นนะฮะก็ ดูเสียงก่อนนะครับผมฟังเสียงก่อนว่า จะมีนก ตัวไหนเสียงดีเสียงเพราะอะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวค่อยขึ้น ใส่ตัวเลยนะครับผมเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเราจะได้นกดีๆกลับบ้านนะครับผมแล้วเอาไปเลี้ยงนะฮะ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไม่เป็นการเสียเวลานะ ทุกทีผมก็จะพูดยาวพูดเยอะไปนะก็เดี๋ยวเราก็จะขึ้นมาเลยตอนนี้ก็เอามาแซม พะเนียดที่ป่านะครับผมนี่เจ้า ไดเกียวนู่นเจ้าพรีเมียม นี่น่าจะเป็นหมาที่ หลงมานะครับผมไม่หลงหรอกน่าจะเป็นชาวสวนเลี้ยงหมาไว้แถวนี้นะครับผม2ตัว อ่ะ เดี๋ยวเรารอลุ้นรอติดตามนะครับผมสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดที่กดติดตามไว้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม1ปลายนิ้วของท่านคือ1กำลังใจเนาะไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรานกไปขึ้นเลยแล้วก็มารอลุ้นกันว่าจะมีแต้มหรือเปล่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ในป่า สภาพหมายซึ่งเป็นหมายแรกนะครับผมที่เป็นหมายป่ายูคานะครับผมแล้วก็ ภูเขาก็จะล้อมรอบไปหมดเลยนะครับผมพื้นที่ประมาณ1,000 กว่าไร่นะฮะตรงนี้น่าจะเป็นนายทุนนะครับผมซึ่งมาซื้อไว้แล้วก็ปลูกป่ายูคา นะฮะโอเคเดี๋ยวรอลุ้นรอติดตามครับผมว่าเจ้าพรีเมียมแล้วก็เจ้าไดเกียวจะหมานหรือเปล่านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะ <laughs> รอลุ้นรอติดตามครับทุกคน มาทุกคนตอนนี้เราก็ ขึ้นนกสับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่ง โอ้มันเหนื่อยนะทุกคนมันเป็นหญ้าประมาณเพียงหัวเข่านะ หญ้าประมาณเพียงหัวเข่าทีนี้เราต้องเดินผ่าหญ้าไปนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรารอลุ้นรอติดตามครับผมว่าจะหมานหรือเปล่าสำหรับเจ้าพรีเมียมแล้วก็ไดเกียวนะทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์เด้อ คอมเมนต์เข้ามาครับผม เราลุ้นว่าจะมีนกมาร่วมหรือเปล่านกป่ามีนะทุกคน ก็มีประมาณ ที่ได้ยินได้ฟังนะ มีประมาณเป็น10ตัวเลยนะทุกคน อยู่ที่ว่ามันจะเข้าตีเข้าเล่นหรือเปล่าหรือว่าอาจจะมีคนมาเล่นแล้วอะไรอย่างนี้ ก็คงเหนียวหน่อยถ้ามีคนมาเล่นแต่ถ้ายังไม่มีคนมาเล่นนะฮะ ก็คงไม่นาน ก็เข้าร่วม ได้ยินเสียงแปลกอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นรอติดตามครับผม มาเอาละครับทุกคน หลังจาก ที่เรา ขึ้นนกสับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ รู้สึกว่าตอนนี้ผ่านไปประมาณสัก10 นาที พรีเมียมจะเห็นนกแล้วนะฮะ แต่ว่ายังไม่ได้ยินเสียงนกป่าเถียงเลยนะครับทุกคน ได้ยินแต่เสียงพรีเมียมเรียกนะฮะ ส่วนเจ้าไดเกียวก็ยังขันโยนอยู่ยังไม่มีตัวมาเถียงนะครับ เนี่ย ยังไม่มีนกป่าเถียงนะครับแต่ว่าเหมือนจะเห็นตัวแต่ว่าพรีเมียมเรียกแต่ว่าต้องรอลุ้นกันว่าจะเถียงแล้วจะเป็นเสียงไหนนะทุกคน จะมานหรือเปล่า นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรารอลุ้นรอติดตามครับผมน่าจะมีตัวมาเถียงอยู่หรอกผมว่า ดูเหมือนนกป่าก็ไม่ค่อย คึกนะฮะปกติน่าจะขันขึ้นแล้วน่าจะเข้าร่วมหรือเข้าตีเลยอะไรอย่างนี้นะฮะ ตอนนี้ยังพากัน แบบว่าขันโยน อยู่นะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นยังเช้าอยู่มั้ง แต่นี่ก็สายแล้วนะทุกคนประมาณ7:30แล้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นรอติดตามอีกครั้งหนึ่งครับผม มาทุกคน ตอนนี้ผมเก็บเจ้าไดเกียวมา ไว้แล้วนะครับผม คือนกมีนะทุกคนนกมีประมาณ10ตัวเลยนะตั้งแต่ผมจอดรถแล้วก็ มาฟังเสียงนะ คิดว่าหมายนี้นะ น่าจะเก็บ2เก็บ3เลยอะ แต่ว่านะทุกคนนกป่าดัน ไม่ยอมเถียงนะ มีคนมาเล่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคน ตอนนี้มีเจ้าพรีเมียมขันโยนตัวเดียวอ่ะเดี๋ยวอีกหน่อยก็คงจะได้เก็บเจ้าพรีเมียมเหมือนกัน ไม่มีนกมาเถียงนะ แปลกมากๆเลย ไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุอะไรนะทุกคนทำไมนกถึงไม่มาเถียงนะ อาจจะมีคนมาเล่นหรือว่า นกมันเหนียว นะ ไม่รู้จะหมานหรือเปล่านะครับทุกคนเดี๋ยวเรารอลุ้นรอติดตามถ้าเก็บพรีเมียมมาแล้วคงย้ายหมายเลยอะไม่ไหวหมายแบบนี้ คือนกเราทำเต็มที่นะทุกคนแต่ว่านกป่ามันไม่ยอมเถียงนะ แปลก เอ้าเดี๋ยวรอลุ้นครับว่าจะหมานหรือเปล่า มาทุกคน ตอนนี้เราก็เก็บเจ้าพรีเมียมมานะครับ เอ๊ะแปลกมากๆเลยนะครับ ทุกคนป่าเนี้ย นกเยอะนะแต่ว่าไม่มีนกที่จะ มาเถียงนะครับผมหรือว่าจะเข้าตีนะฮะ ถามว่ามีตัวตีตะไลไม่มีนะครับมีตัวหนึ่ง สองตัวที่ตีตะไลรัดกันนะฮะแต่ว่า ไม่ยอมเถียงนกต่อเราเลยนะครับ เพราะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะย้ายหมายนะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกัน หมายหน้าเลย มาทุกคนตอนนี้เราก็ย้ายหมายมา สับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน ก็หมายตรงนี้ก็จะเป็น รู้สึกจะเป็นตีนภูเขาอยู่ด้านนู้นนะฮะ ตีนภูเขาจะอยู่ด้านนู้น ตรงนี้จะเป็นป่ามันเพิ่งปลูก นะครับกำลังขึ้น ด้านนู้นก็จะเป็นร่องห้วยนะครับ เป็นร่องห้วยแล้วก็เป็นป่าสับปะรดนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละครับผมสภาพหมายเรา ย้ายมา รู้สึกว่าจะเงียบนะครับผมก็เดาๆมานะครับทุกคนหมายอ่ะ ไม่รู้จะมีตัวหรือไม่มีหรือยังไงนะฮะ <sighs> มาถึงสายเราก็จะยังไม่รู้นะครับผมว่าจะมีตัวหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะเอาเป็นเจ้าพรีเมียมนะครับผมขึ้นเช็คดูก่อน ตอนนี้ก็จะมาคาดเดาดูก่อนนะครับทุกคนว่า เราต้อง ขึ้นตรงไหนแล้วนกมันควรจะอยู่ตรงไหนนะครับผมว่าคิดว่าน่าจะ เดินลงไปใส่แถวร่องห้วยนู่นตรงนู้นนะครับทุกคน เป็น ใช่ร่องห้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมน่าจะใช่แหละมันเป็นร่องต่ำๆนะครับผมอาจจะมีแหล่งน้ำตรงนั้นแล้วก็นกก็คงลงไปกินน้ำตรงนั้นนะฮะแต่ว่าเมื่อคืนดูเหมือนฝนจะตกนะครับผมพื้นที่เปียกแล้วก็จะมีน้ำแห้งขังไว้ซึมน้ำผุดอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนอ่ะ เดี๋ยวเรารอลุ้นรอติดตามนะครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันเด้อ ว่าจะหมานหรือเปล่าสำหรับเจ้าพรีเมียมแล้วก็ไดเกียวนะครับอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นรอติดตามครับ เดี๋ยวเตรียมตัวเอานกขึ้นก่อนสภาพไม้ก็ประมาณนี้แหละครับผม อากาศดีนะฮะเมื่อคืนฝนตก แล้วก็ตอนนี้ก็แดดออก แต่ว่านกยังไม่ขันเลยอะ ต้องสุ่มเดาเอาครับโอเคเดี๋ยวขึ้นนกกันครับผมทุกคน อ่ะก็โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นเจ้าพรีเมียมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมไม่ได้ขึ้นสูงมากนะฮะ ก็ขึ้นต่ำๆนี่แหละก็รอดูว่า จะมีนกมาตีหรือเปล่านะครับ พอได้ยินเสียงอยู่นะทุกคนเดี๋ยวรอลุ้นรอติดตามครับผม ไป มาทุกคนตอนนี้เราก็จะ ทานข้าวครับผมนี่ โอ้ ข้าวขาหมูครับผม ก็ซื้อมาจากที่โน่นแหละฮะมีไข่ด้วย ลองดูก่อนลองไข่ดูก่อนนะทุกคน แซ่บครับ ตอนนี้เราก็เอาเจ้าพรีเมียมแล้วก็ไดเกียวขึ้นสับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ รู้สึกว่ามาป่านี้ จะมีตัวที่เถียงอยู่นะทุกคน จะมีนกป่าเถียงอยู่นะ ต้องรอลุ้นว่าจะเข้าตีหรือเปล่า นะ รอลุ้นรอติดตามทุกคนเดี๋ยวเราทานข้าวก่อนนี่ ข้าวขาหมูนะ แซ่บมองบรรยากาศ กระเทียม เข้มข้น มา ของกัน ครับ ข้าวทานมืด มาทุกคนหลังจากเราทานข้าวทานอะไรเสร็จนะ ก็นั่งพักสักแป๊บหนึ่ง ทีนี้ ก็มีนกเข้าร่วมพรีเมียมนะทุกคนเป็นเสียงใหญ่นะโอ้ไม่ได้ติดกล้องให้ทุกคนดูนะฮะ น่าเสียดายมากๆเลยเดี๋ยวผมให้ดูกำลังเดินขึ้นไปในภูเขานะครับทุกคน นี่นะฮะ กำลังเดินขึ้นไปใน ฝั่งนู้นเป็นป่าปาล์มตรงนี้ก็เป็นตีนเขานะฮะ ใส่ไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวไปดูกันครับผมตัวนี้เสียงใหญ่นะเสียงใสจิ๊ดเลยอะ ก็ กลางไปใหญ่นะทุกคนก็จะว่าใหญ่ก็ ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ โอ้เดินขึ้นเขานะทุกคน ก็เหนื่อยๆอยู่นะ เดี๋ยวพาไปดูครับผมทุกคน ว้าว เอาจนได้นะครับพรีเมียมไว้ใจได้เลย โอ้นึกว่าจะไม่ได้แล้วนะครับผมตอนนี้เวลาประมาณ13 นาฬิกาเกือบบ่าย 2แล้วนะฮะ นี่นะฮะโอ้ยมืด มุมกล้องมืดนะครับ เมฟไปเรื่อย อ่ะเดี๋ยวผมเอาลงมาให้ดูแล้วก็ จะได้ดูตัวตนนะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยว เรามาดูกันครับ มาแล้ว พรีเมียมเอาจนได้ครับ พรีเมียมไว้ใจได้ จะป่าทึบป่าภูเขาป่าโล่ง พรีเมียมไว้ใจได้เสมอฮะ เอาจนได้นะครับผมนั่งทานข้าวอยู่นะฮะ เห็นขันโยนขันโยน ทีนี้ นี่ทุกคน ดู โอ้ พรีเมียมใจเย็นลูก เห็นไหมฮะ ว้าว นี่ ตัวนี้เสียงกลางไปใหญ่นะครับทุกคน จะว่าใหญ่ก็ ถ้าคนชอบ เสียงใหญ่ก็จะว่าประมาณเล็กนะครับผมประมาณกลางนะฮะนั่นแหละประมาณเสียงกลางๆไปใหญ่นะครับผมอยู่ในป่ามันก็เสียงประมาณนี้แหละครับผม มาแล้วนะครับผมสำหรับพรีเมียมนะ อุ้ย ตัวนี้ขึ้นมาอยู่บนภูเขานะทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะ ดูภูเขานะ นี่เห็นไหมฮะ อู้ดูดิ ข้างล่าง นี่ ตรงนี้เป็นตีนเขานะทุกคนนี่ ตีนเขาเดินขึ้นมาประมาณสัก100 เมตรนะเดินขึ้นมานะ เอาแล้วครับผมทุกคน นี่ เฉลยเจ้าพรีเมียมนะฮะ ถือว่า <laughs> โอ้ดูลวดดูลายกันทุกคน ฮะกล้องไม่โฟกัสนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน ตัวนี้ไม่มีอ่างไม่มีเอ่งนะทุกคนก็ คูธรรมดา แต่ว่า เสียงกลมเพาะดีนะทุกคน ตัวนี้เสียงกลมเพาะดีเลย นะ นี่เฉลยเจ้าพรีเมียมมาแล้วมาแล้วนะครับทุกคนนึกว่าจะแห้วซะแล้ววันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรารอลุ้นไม้ต่อไปนะครับผมตอนนี้ จะบ่าย 2แล้วแหละน่าจะเกือบบ่าย 2แล้วแหละเพราะว่า ผมดูนาฬิกาตะกี้ตอนกินข้าวก็บ่ายโมงครึ่งแล้ว อ่ะ ตอนนี้นกป่ากำลังขันนะครับผมย้ายมาป่านี้นะฮะก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวลุ้นกันอีกทีนึงนี่ครับทุกคน มารอลุ้นรอติดตามครับผมว่าไดเกียวจะทำได้หรือเปล่าส่วนพรีเมียมปลดล็อกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคครับผมไว้ใจได้สำหรับพรีเมียม ไปลูกไป มาทุกคนตอนนี้เราก็ ย้ายหมายมานะครับผม ย้ายหมายมาหลังจาก เห็นหรือเปล่านะ หลังจาก เจ้าพรีเมียมเก็บ ได้มาแล้วนะฮะ <laughs> ก็เลยย้ายหมายมาเพราะว่า ตรงนั้นน่ะดูเหมือนจะไม่ตีแล้วล่ะตั้งแต่ผม กินข้าวแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างนานกินข้าวเสร็จ เจอลูกออดลูกอ้อนของพรีเมียม นะฮะถึงทำสำเร็จนะครับก็เลยย้ายหมายมาข้างหลังผมก็จะเป็นสวนมะนาว นะผมเอาพรีเมียมขึ้นแล้วเรียกแล้วครับเหมือนจะเห็นนก เพิ่งเอาขึ้นแล้วก็เดินมา เรียกคำหนึ่งนะฮะ หรือว่าเรียกทักทายไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวเรารอลุ้นรอติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าจะมาหรือเปล่าพรีเมียมแล้วก็ไดเกียวนะ สภาพไม้ป่าภูเขาแบบนี้นะครับทุกคน แต่ว่าตอนนี้ไม่แห้วแล้วนะฮะ <laughs> นี่นะครับ แต้มมาแล้วนะครับ เฉลยพรีเมียมครับผม ไว้ใจได้ถือว่าไม่แห้วแล้วครับผมยิ้มออกแล้ว ตอนนั้นโอ้ย ช่วงเช้าอ่ะเล่นยากมากๆเลยอาจจะไปโดนที่ที่แบบว่า มีคนเล่นนะครับผมก็เลยเล่นยาก ก็เลยย้ายเข้ามาเรื่อยๆหาหมายใหม่ไปเรื่อยๆนะครับผมก็มาแล้วล่ะอ่ะ เถียงแล้วครับผมเถียงแล้ว อ๋อขันโยนขันโยนอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นพรีเมียมกันต่อครับผมกับไดเกียว รอลุ้นรอติดตามครับผมอย่าลืมกดไลค์เด้อพี่น้องเลย <laughs> มาทุกคน มาทุกคนพรีเมียมเอาอีกแล้วนะฮะ แต่ว่ายังมีอีกตัวหนึ่งนะครับผมเข้ามาอีก แต่ว่าพะเนียดเรา ไปแล้ว มาทุกคน พรีเมียมเอาอีกแล้วนะฮะ <laughs> รีบเอานกลงเดี๋ยวเอาขึ้นที่เดิมนี่แหละ พามาดู ใกล้ๆนะครับผมแอบอยู่ในป่าทึบนี้นะ ฮะ เห็นไม่เศร้าไหมฮะ เอา ใช่ละนก เอา พะเนียดลั่นแต่ว่านกบ่มีเอา กูมันฟาดเปี้ยเลย แปลกเถอะวะ พะเนียดลั่นแต่นกบ่มีอยู่นี่ไหม โอ้ งึดเถอะแถววะ โอ้ ทุกคนพะเนียดลั่นนะแต่ว่านกไม่มี เอ้า นกล่องหนเหรอ เฮ้ยเลยอีกตัวหนึ่งนะทุกคนก็มานั่งเฝ้า มาเรียกใส่เนาะผมว่าทำไมมันเรียกนานแท้วะ อ๋อ เดี๋ยวขึ้นใหม่ก่อนงึดเถอะวะเนียดลั่นนกบ่มีวันนี้ไหม เฮ้ย ขึ้นใหม่กัน อ่ะก็โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็เก็บข้าวเก็บของสับเสร็จได้เวลาเดินทางกลับบ้านนะครับผมโอ้นกวันนี้ รู้สึกว่าจะฝืดๆนะครับทุกคนมีตัวนะแต่ละหมายแต่ละจุดก็มีตัวแต่ว่ารู้สึกว่าจะยังไม่ ดุนะครับผมยังไม่ดุมากนะครับผมแต่ว่าก็ยังพอได้แต้มอยู่นี่นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเฉลยของเจ้าพรีเมียมนะครับผมพรีเมียมก็ยัง โอเคอยู่นะครับไดเกียววันนี้ ไม่ผ่านนะครับไดเกียววันนี้ไม่ผ่าน <laughs> วันก่อนไดเกียวได้นะครับแต่ว่าพรีเมียมไม่ได้นะฮะแล้วส่วนอาทิตย์นี้ พรีเมียมได้ไดเกียวไม่ได้นะฮะทุกคนนี่อ่ะก็โอเคนะครับผมได้เวลาอันสมควร ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับผมก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามได้รับชมและให้กำลังใจกันมาโดยตลอดยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับนี่หนึ่งแต้มโอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ กลับบ้านแล้ว ฮะ